บริษัทคุ้มค่าจำกัดมีกำไรสุทธิก่อนหักโบนัสและภาษีเงินได้ 320,000 บาท บริษัทมีนโยบายให้โบนัสพนักงานในอัตราร้อยละ 10 และสมมุติให้อัตราภาษีเงินได้เท่ากับ 30% นะคะ คำนวณโบนัสของพนักงานโดยคิดโบนัสเป็นร้อยละจากกำไรสุทธินะคะ โดยวิธีที่ 1 2 3 และ 4 ดังต่อไปนี้เนาะ วิธีที่ 1 นะคะ คำนวณ โบนัส จาก กำไรสุทธิ ก่อนหักโบนัส และภาษีเงินได้ ข้อนี้ง่ายที่สุดเลยนะคะ บอกแล้วห้ามทำผิดเนาะ ให้เราแทนค่าสมการนะคะ พอเรารู้แล้วเราต้องคำนวณยังไงก็เริ่มแทนค่าสมการ ข้อนี้จะเป็น b เท่ากับ 10 เปอร์เซ็นต์ ในวงเล็บนะคะ กำไรก่อนโบนัสและภาษีก็คือกำไรสุทธิที่โจทย์กำหนดนั่นแหละนะคะ ดังนั้นข้อนี้ b จะเท่ากับ 32,000 คำนวณ t ด้วยนะคะ ข้อนี้นะพอเรารู้ b และ t นะคะ จะมีสมการรูปแบบสมการคล้ายๆกับโบนัสนั่นแหละนะคะ ใช้อัตราของภาษีนะ ในวงเล็บก็จะเป็นกำไรสุทธิ ที่ไม่รวมโบนัสนะคะ ดังนั้น T ก็เลยจะสมการซับซ้อนกว่าเนาะ เราก็เอา 30% เนี่ยคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะ 30% คูณ 320,000 หรือว่า 0.3 ก็ได้ลูกนะคะ อันนี้มันมีค่าเทียบเท่ากับ 0.3 นะคะ 320,000 คูณ 30% ก็คือ 96,000 แล้วก็ 30% คูณ B ก็จะเป็นนะคะ ลบ 0.3 B ซึ่งเรารู้ B อยู่แล้วนะคะ B ก็คือ 32,000 นี่เองเนาะ เราก็เอามาแทนค่าในสมการให้เรียบร้อยไปเลยนะคะ T เท่ากับ 96,000 ลบ 0.3 คูณ 32,000 ดังนั้นนะคะ T จะเท่ากับ 96,000 ลบ 9,600 P จะเท่ากับ 86,400 บาทนะคะ นี่ก็จะได้มูลค่าของโบนัสและภาษีเงินได้ด้วยการคำนวณวิธีที่ 1 นะคะ